สวัสดีครับ ก็พบอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาซ้อมวิ่งระยะไกลเนาะนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้สักประมาณกี่กิโลนะครับ เป็นวันสุดสัปดาห์ด้วย และก่อน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะครับวันพัก แต่วันนี้ก็เลยว่าจะวิ่ง ระยะไกล ดูว่าจะได้ประมาณกี่กิโลตีไว้สักประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ดูว่าสิบห้ากิโลเราจะไหวไหม ก็จะมีวันนี้ก็จะมีเพื่อน มาวิ่งด้วยนะครับมีเพื่อนมาวิ่งด้วย นะตอนนี้เขากำลังขับรถมาอยู่ นะมีมีสมาชิกมาเพิ่มอีกสองคนนะวันนี้ วิ่งแบบไม่เหงาวิ่งห้าคน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปด้วยกันหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผม ตอนนี้เราก็ได้ครบหนึ่งกิโลนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ประมาณนี้ แปดโมงยี่สิบนาที เดี๋ยวดูว่าเราจะจบที่ประมาณ เพจเท่าไหร่ จะได้ประมาณกี่กิโล นะผมก็ อากาศดีนะครับแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่า จะทำได้ดีหรือเปล่าวันนี้ อยากให้มันดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ แต่รอบวันอาทิตย์ ค่อนข้างที่จะ หนักเลยรอบนั้น นะเดี๋ยวดูว่าอาทิตย์นี้เราซ้อมมา จะเป็นยังไงจะดีขึ้นแค่ไหน ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งครบสองกิโลนะครับก็จะเป็นการวิ่งรอบมหาลัย ของหัวเฉียว ก็อยู่ประมาณต่อหนึ่งรอบก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโล ไม่ถึงสองกิโล ก็ถือว่าได้อยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เฮ้ย หกโมงยี่สิบเจ็ดนาที โอ้ แต่เหนื่อย วิ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เหนื่อย แต่ก็สนุกนะครับทุกครั้งที่วิ่ง อากาศก็ดีด้วยวันนี้ มีลมเย็นๆพัดอยู่ตลอดเวลา เย็นดี เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อากาศเย็น เงียบสงบดีมาก ต้นไม้มีลมพัดอยู่ตลอดเวลา ใครอยู่ใกล้ๆก็มาวิ่งด้วยกันได้นะครับ มาร่วมแจมกันนะครับ เหงาเหงาวิ่งไม่ค่อยมีเพื่อนวิ่ง ใครที่อยู่ใกล้ๆใครที่ อยากเริ่มต้นก็มา ด้วยกันหรือใครอยากจะมาแนะนำมา ให้วิชาผมก็เชิญ โอเคครับเดี๋ยวขอวิ่งต่อก่อนแล้วกัน เอ้ยินดีต้อนรับสมาชิก เอาพี่ส้มไม่วิ่งอ่ะ เอา
ร่างกายไม่พร้อม
โอ้แย่แย่แย่
โอ้อย่ามาใกล้ ยี่
อะไรพี่
<laughs>
ไป
ปวดเยี่ยวอ่ะ
โอ้ จบแล้วครับวันนี้ วิ่งจนหน้าตอบเลย จบที่สิบหกกิโลครับวันนี้ ถือว่า ได้สถิติใหม่ตัวเอง นะวันนี้วิ่งได้เพสอยู่ประมาณ หก สี่สิบเอ็ดนาที หกนาทีสี่สิบเอ็ดวิเออ โอ้เหนื่อย คิดคำพูดไม่ออก นะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับว่าวันอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็ถือว่าทำเวลาได้ดี ขึ้นเยอะนะครับอีกอย่างคือมันเป็นตอนตอนเย็นด้วย นะตอนเย็นถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันก็น่าจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่า เพจนี้แล้วก็จะคง คงจะตายก่อนนะครับ นะใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็กลับไปดูได้นะครับคลิปสวนหลวงวิ่งพังๆนะ ไปดูได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ ขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งนิดนึงนะครับ นะลมหายใจตัวเองก็ ปัญหาที่พบตอนนี้ก็คือ ท้องนะครับ พอวิ่งไปสักพักแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันไม่ขยาย นะครับพยายามที่จะ ดัน เอาลมหายใจเข้าไปดันมันขึ้น มันก็ไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลยเกิดการบิดการปวดนะครับเหมือนอาการจุกๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะแต่รู้รู้แค่ว่ามันเหมือนกับประมาณว่า มันคืนตัวไม่ทันนะครับมันคืนตัวไม่ทัน นะครับเดี๋ยวคงต้องฝึก อีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่อาการเหนื่อยก็ หายไปเยอะนะครับก็คือวิ่งได้เรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องมีพักบ้างนะครับ นะ สมาชิกคนนี้เรา วิ่งถึกมากคนนี้ วิ่งไม่พักเลย
ยี่สิบกิโลเพิ่งพักครับ
เออ ได้ยี่สิบกิโลเพิ่งพักนี่
วิ่งมาจากนู่นน่ะ
จากไหน
ลาดกระบังอ่ะ
โอ้โคตรโคตรเท่ คนหรือซุปเปอร์ฮีโร่ครับนี่
ไม่โดนรถชนตาย
ไม่วิ่งแล้วมั้ง
ไม่โดนรถชนตายก็ดีแล้ว
ซูเปอร์ฮีโร่ไม่วิ่งแล้วมั้ง
ยืดแล้วพี่เขา
ไอ้หำลบหำรอดออกมาพี่
โอเคครับ ก็เดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไป นะครับถ้าเกิดถามว่า ผมจะทำคลิป ไปถึงเมื่อไหร่นะครับผมก็จะทำไปเป็นการบันทึกสถิติตัวเองไปเรื่อยๆนะครับจนตัวเองนู่นแหละรู้สึกว่า ถึงจุดที่ตัวเองพอใจนะครับจุดที่เราประสบความสำเร็จจริงๆนะครับว่าตอนนี้เรายังไม่เคยได้ลงแข่งสักรายการนึงเลยนะครับก็มีแต่วิ่งมีแต่ซ้อมกัน นะครับ ก็จนกว่าจะ ตัวเองพอใจนะครับนู่นแหละเพจสามเพจสี่อยู่แหละนะโอเค ไว้เจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ Memorieskae บ๊ายบาย